Good Book for Good Life โดยสภาคริสตจักรในประเทศไทย หนังสือดีๆเพื่อชีวีที่สดใส วันนี้เสนอเรื่องราวจากหนังสือภาพชีวิต ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ เรื่อง ขอบน้ำแข็งที่ไม่สลาย ผู้เขียนเป็นนักปีนเขาที่ชำนาญ เขาเขียนไปว่า เชิญมาร่วมไต่เขากับผมสิครับ การเดินทางครั้งนี้ใช้เวลาเตรียมตัวสามปี และใช้เวลาไต่เขารวมทั้งสิ้นแปดสัปดาห์ ตั้งแต่ออกเดินทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงที่หมาย เชิญท่านมากับผม และติดตามดูว่าการปีนเขาจะต้องใช้ความพยายามอย่างไรบ้าง และท่านจะสามารถเข้าถึงหัวใจภารกิจนี้ได้แค่ไหน สำหรับผู้ที่เคยปีนเขามาแล้ว จะพบว่าเขามีความองอาจร่าเริง เพราะได้ผ่านการผจญภัยที่ยากลำบากมาแล้ว เขาไม่เพียงแต่รับรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ในการผจญภัยอย่างเดียว เขายังได้ใกล้ชิดกับองค์พระผู้เป็นเจ้า ทั้งกายและใจและจิตวิญญาณของเขา ก็ถูกชำระให้สะอาด นักปีนเขาที่มีประสบการณ์มากเท่าไหร่ คุณลักษณะภายในตัวเขา จะพัฒนามากขึ้นเท่านั้น เขาจะถูกเร้าด้วยสิ่งต่างๆ เพื่อจะมุ่งไปสู่ยอดเขา ซึ่งเป็นจุดหมาย มันเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชนะ และเพื่อความสำเร็จ ความรู้สึกนี้อยู่สูงกว่าความทะเยอทะยานอวดตัวมากมายนัก เพราะมีความหวังและความเชื่อมั่น มุ่งแสวงหาทัศนะใหม่ๆแก่ชีวิต และดิ้นรนไปจนถึงหลักชัยด้วยอุดมคติที่บริสุทธิ์ บางครั้งอาจเกิดความท้อแท้ใจ เพราะไปไม่ถึงที่หมาย แต่นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ความสำเร็จจริงๆ ไม่ใช่การปีนขึ้นไปถึงยอดเขาได้ แต่อยู่ระหว่างการปีนนั่นเอง ความพึงพอใจ คือสิ่งที่เราต้องการ นั่นคือการผ่านพ้นอุปสรรคโดยตลอดปลอดภัยจนพบความสำเร็จ นั่นคือการผ่านพ้นอุปสรรคโดยตลอดปลอดภัยจนพบความสำเร็จ โดยความพยายามนั่นเอง ทำให้เรามองเห็นภาพชีวิตที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก สอนให้รู้จักทำงานเป็นทีม สอนให้เข้าใจถึงชีวิตและธรรมชาติของความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น ความล้มเหลวเป็นเพียงการผลัดไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ในคราวหน้า เราต้องต่อสู้กับความยากลำบากเหลือหลายกว่าจะนำคณะของเราที่มีแปดคน ภายใต้ธงของสโมสรนักไต่เขาฮาวาร์ดเพื่อปีนภูเขาเซนต์อีลิอัส ซึ่งสูง หนึ่งหมื่นแปดพัน ฟุต เราเอ่ยถึงภูเขาลูกนี้ เพราะยังไม่มีชาวอเมริกันคนใดปีนไปถึงยอดเขาลูกนี้มาก่อน เป็นภูเขาสูงอันดับสี่ของทวีปอเมริกา ยืนตระหง่านเสียดฟ้าอยู่ระหว่างอาณาเขตรัฐยูคอนและ阿拉สกา การเดินทางครั้งนี้ไม่ใช่การปีนเขาเพื่อความสนุกสนานอย่างเดียว เราต้องขนเครื่องใช้และอุปกรณ์หลายชนิดขึ้นไปด้วย ของบางอย่างนำติดตัวไม่ไหวก็ต้องให้เครื่องบินนำไปทิ้งร่มชูชีพให้ เราต้องศึกษาทั้งวิชาธรณีวิทยา และวิชาว่าด้วยดินฟ้าอากาศ หรืออุตุนิยมวิทยา ต้องทดสอบอื่นๆอีกมากมาย เช่น เครื่องใช้ไม้สอย ตรวจสอบร่างกายที่เรียกว่า Step Test หรือตรวจสภาวะร่างกายขณะออกกำลัง เช่น การเต้นของชีพจรขณะอยู่ในระดับสูง ต้องจดรายการเรื่องการดื่มน้ำ ความหิว ความอ่อนเพลีย การเดินทางครั้งนี้ คือเป็นทั้งการศึกษาค้นคว้าและการผจญภัยด้วย ขณะกำลังเดินทางผจญภัยกันอยู่นี้ เราตระหนักถึงความจริงข้อหนึ่งว่า การท้าทายและการทดสอบปีนเขาคือสัญลักษณ์ของชีวิตอย่างหนึ่ง นั่นคือการผสมผสานระหว่างความยาก ความง่าย ความผิดหวัง และความสำเร็จเข้าด้วยกัน เราทราบว่ายอดเขาเซนต์อีเลียส ที่เรากำลังจะปีนนี้ ดูเหมือนจะไม่เต็มใจต้อนรับเรานัก พยายามจับผิดพวกเราตลอดทาง เราต้องเดินผ่านเหวลึกน่ากลัว ต้องปีนไปตามโขดหินลื่นและแหลมคม ตอนหนึ่ง เราเจอก้อนน้ำแข็งกลาเซียขนาดใหญ่ทะมึนขวางทางอยู่ เราต้องเดินอ้อมวกวน ลัดมุมโน้นมุมนี้ ต้องเดินคดเคี้ยวไปตามทางแคบๆ ข้ามเหวลึก แคบและอันตราย เราต้องระวังมากขณะที่ข้ามสะพานซึ่งพอกไปด้วยหิมะ น้ำหนักสัมภาระบนหลัง เก้าสิบ ปอนด์นี่สิ ทำให้เราเดินอืดอาดอย่างน่ารำคาญ บางวันแดดจัดขณะที่ไม่มีลมพัดผ่านเลย อุณหภูมิขึ้นถึง แปดสิบห้า องศา ร้อนอบอ้าวแทบทนไม่ได้ จมูกของพวกเราที่โผล่ออกมาข้างนอก ถูกแดดเผาจนแดงไปตามๆกัน ถ้าหากเราถอดเสื้อ แดดก็จะเผาเช่นกัน เราคิดว่าควรปล่อยหนวดเครารกรุงรัง เพื่อเป็นร่มเงากันแดดบ้าง ถ้าโกนทิ้ง แสงแดดที่ส่องหิมะ จะสะท้อนเผาใต้คางจนพองไหม้ได้ การปีนเขาของคณะเราสำเร็จได้เพราะอาศัยค่ายพักปฏิบัติงานเป็นแห่งๆ ทั้งค่ายถาวรและค่ายชั่วคราวที่สร้างไว้ตามสันเขาและตามทางเนินลาดที่ปลอดภัย เดินทางผ่านก้อนน้ำแข็งกลาเซียมาหลายวัน เราก็มาถึงค่ายพักแรมที่เจ็ด สร้างอยู่บนฐานโขดหินขนาดใหญ่ ณ ที่นั่นเรานอนหลับพักผ่อนหย่อนอารมณ์เต็มที่กว่าที่ไหนๆ เราสนทนากันและนำเครื่องดนตรีหีบเพลงปากออกมาเป่าเล่น เสียงเพลงดังกังวาน แล้วจางหายไปท่ามกลางเขาน้ำแข็งซับอาร์กติกที่เงียบสงัด และอ้างว้าง พวกเราพักผ่อนเพื่อเตรียมตัวตั้งต้นพิชิตยอดเขาที่มองเห็นสูงลิบอยู่เบื้องหน้าต่อไป ค่ายพักแห่งนี้ไม่นึกเลยว่าจะเป็นทุ่งหญ้ามีไม้ขึ้นเป็นหย่อมๆ ที่หุบเขามีดอกไม้สวยงาม ล้อมรอบด้วยหน้าผาสูงชัน และมองเห็นน้ำแข็งเป็นทางไกลคดเคี้ยวหายไประหว่างเขา เช้าวันรุ่งขึ้น เรารู้สึกกระปี้กระเป๋า เพราะอากาศกำลังค่อนข้างสบาย ไม่หนาวจัดเกินไป และเราพักผ่อนมาเพียงพอแล้ว เรากำลังมองหาเส้นทางสะดวกที่จะไต่ขึ้นไป พวกเรามองตามพื้นน้ำแข็งมหึมาสีขาว เหมือนแป้ง ที่เป็นทางยาว ลดเลี้ยวขึ้นไปตามทางระหว่างเขาหลายไมล์ พวกเราบางคนกำลังสำรวจกำแพงหิมะ ซึ่งกลิ้งจากยอดเขาลงมากองข้างล่าง และจับตัวเป็นลานหิมะกว้างใหญ่ ผมโยนตัวเองเข้ากับเชือกเป็นคนสุดท้าย ขณะปีนขึ้นมาจากเหวลึกชัน รู้สึกถึงสัญชาตญาณเตือนภัยที่เกิดขึ้นในเสี้ยววินาที เสียงคำรามหวีดหวิวของก้อนน้ำแข็งมหึมาที่กลิ้งลงมาจากยอดเขา ด้วยความเร็วสูง ไม่มีเสียงใดน่ากลัวเท่า ถ้าเราอยู่ในทางน้ำแข็ง แล้วก็ไม่ผิดอะไรกับการเผชิญหน้ากับรถสิบล้อพันคัน ที่วิ่งตามกันลงมาโดยที่เบรกไม่อยู่ ผมมองขึ้นไปข้างบน เห็นน้ำแข็งก้อนมหึมากลิ้งลงมาทางเรา และเฉผ่านเราไปเพียงสิบฟุต ซึ่งเป็นจุดที่เรายืนอยู่เมื่อสักครู่นี้เอง ก้อนน้ำแข็งยักษ์กระแทกกับพื้นที่มันผ่านไป ทำให้เศษน้ำแข็งและหิมะกระเด็นเป็นละอองฝอย โปรยปลายลงสู่ลานน้ำแข็งข้างล่าง ใกล้จริงๆ มันผ่านใกล้เราจนน่าเสียวไส้ ผมอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าที่ช่วยให้เราปลอดภัย ต่อจากนั้น ทางค่อยๆสะดวกขึ้นหน่อย จิตใจเราก็ค่อยสบายขึ้น เรามาถึงจุด หนึ่งหมื่นสี่ร้อย ฟุต ในเวลาก่อนค่ำ เราตั้งค่ายพักที่นี่ ซึ่งเป็นลานสันเขา มีหิมะล้อมรอบ ลำแสงสุดท้ายสีแดงกุหลาบของดวงอาทิตย์ สาดไปทั่วขุนเขาสีขาว สะท้อนเป็นเลื่อมลายชวนให้จิตใจสงบสุข ท่ามกลางบรรยากาศที่เย็นและสงบ เราเกิดความรู้สึกถึงความฟื้นชื่นแห่งจิตวิญญาณ แต่เช้ารุ่งขึ้น เราตื่นด้วยความรู้สึกผิดหวัง ได้ยินเสียงหิมะตกดังผึบผึบข้างเต็นท์ หิมะตกหนักติดต่อกัน ประกอบกับมีลมพายุพัดจัด เราจึงจำเป็นต้องคุดคู้อยู่ในกระโจม เกือบตลอดเวลาเจ็ดวัน เราต้องทนเบียดเสียด ทนกลิ่นน้ำมันเตาไฟที่เหม็นคละคลุ้ง และเสื้อผ้ากลิ่นอาบชื้น ทำให้ต่างคนต่างไม่สบาย มีความตึงเครียดคับแค้นใจ แต่เราต้องกัดฟันสู้ให้ถึงที่สุด เมื่อช่วงเวลาหิมะตกหนักผ่านไปแล้ว เราก็มาศึกษาเส้นทางขึ้นที่จะไปยังยอดเขาสูงสุดคล้ายพีระมิดของยอดเขาเซนต์อิริอัส ค่ายพักที่สิบอยู่สูงถึง หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย ฟุต เป็นที่เครื่องบินกองทัพอากาศสหรัฐทิ้งอาหารและสัมภาระจำเป็นลงมาช่วยเหลือพวกเรา ซึ่งพวกเขาช่วยเรามาเป็นระยะระยะตั้งแต่ออกเดินทางแล้ว แล้วผมก็ได้ทำสิ่งโง่ๆจนได้ ผมแก้เชือกที่ผูกตัวเองออก หยิบกล้องถ่ายรูปและเดินถอยหลังไป สองสามก้าว จากเสากระโจมเพื่อถ่ายรูป ตั้งใจจะถ่ายกระโจมให้ได้ทั้งหลัง และติดเครื่องบินที่กำลังมาด้วย โดยที่ไม่รู้สึกตัว ผมเหยียบหิมะพลาด เท้าลื่นไถลลงหน้าผา ด้วยสัญชาตญาณป้องกันตัว มือของผมทั้งสองกางออกโดยอัตโนมัติ แล้วเกาะเกี่ยวโขดหินไว้ เคราะห์ดีที่ตรงนั้นมีแก่งหินแข็ง ตัวผมเองเลยค้างอยู่ที่ปากหลุม ไม่หล่นลงไปข้างล่าง ผมคิดว่าคงไม่มีโอกาสหายใจอีกเป็นแน่ จนกระทั่งชายสองคนวิ่งมาช่วยดึงผมขึ้น ขณะนั้นแขนทั้งสองข้างของผมเมื่อยล้าเต็มที่แล้ว พอขึ้นมาถึงข้างบน ผมหันไปก้มมองเหว ซึ่งเกือบจะกลืนผมลงไป มันลึกจนมองไม่เห็นก้นเหวเลย ผมรู้ว่าตรงจุดหน้าผาสูงชันนี้ อยู่สูงจากพื้นเนินเขาข้างล่างถึง แปดพัน ฟุต อุบัติเหตุเกือบเอาชีวิตไม่รอดครั้งนี้ คือบทเรียนราคาแพง ที่สอนให้ระมัดระวังสวัสดิภาพขณะปีนเขา ซึ่งจะไม่ลืมเลยว่าภัยพิบัติอาจเกิดขึ้นได้ทุกขณะถ้าไม่ระมัดระวัง ค่ายพักที่ สิบเอ็ด อยู่สูง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ฟุต เราพักแรมที่นั่น รุ่งเช้า เราก็เตรียมตัวปีนเขาช่วงสุดท้าย เราออกเดินทางเช้าตรู่ ท่ามกลางอากาศหนาวเย็น อุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็ง ยิ่งไต่สูงขึ้นไปมากเท่าใด ก็รู้สึกว่าความสำเร็จใกล้เข้ามามากขึ้นเท่านั้น ลมบนภูเขาพัดแรง มันพัดหิมะปลิวว่อน เป็นฝอยกระจายไปในอากาศ เราต้องเพิ่มความระมัดระวังทุกฝีก้าว เพราะหิมะยังไม่แข็งตัว เราปีนขึ้นไปสิบชั่วโมง ต่างคนต่างเหนื่อยอ่อนเพลีย เราปีนขึ้นไปเรื่อยๆ ทีละชั้น ทีละชั้น เฝ้าถามตัวเองว่าอีกนานเท่าไหร่นะ ทันใดนั้น ดีโมรินา เพื่อนร่วมทีมซึ่งเป็นคนแรกสุดบนปลายเชือก ได้ร้องตะโกนเป็นท่วงทำนองเพลงตามแบบฉบับของเขาว่า อีกห้าฟุตหย่อนๆ ฉันจะถึงยอดแล้ว ความเหนื่อยอ่อนหายไปอย่างปลิดทิ้ง อาการปวดหัวใจ หัวใจเต้นแรง และความสงสัยในสุขภาพของตนเองหายไปหมด พวกเราทุกคนดีใจจนออกนอกหน้า ขณะคลานไปตามทางเดินแคบๆ ที่คลุมไปด้วยน้ำแข็ง เรารู้สึกปิติยินดีและมีชัยชนะคล้ายกับว่าตนเองเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดในโลก เวลาเดียวกันที่เราเห็นความอัศจรรย์ของธรรมชาติและความยิ่งใหญ่ของขุนเขา เรารู้สึกว่าตัวเราน้อยนิด ไม่มีความสำคัญอะไร ทำให้เราเกิดความถ่อมใจลง เบื้องล่างเรามองเห็นยอดภูเขาน้ำแข็ง ยอดโดม และยอดแหลมพุ่งทะลุทะเลหมอกขึ้นมา ความจริงนิรันดร์ได้แผ่ขยายออกไปในทุกทิศทุกทาง ใครที่ได้มองเห็นภาพนี้แล้วจะยังสงสัยอยู่อีกหรือว่าไม่มีพระผู้สร้าง เราไม่แปลกใจอะไรเลย ที่ผู้เขียนพระธรรมสดุดีในพันธสัญญาเดิมเขียนไว้ว่า ข้าพเจ้าเงยหน้ามองดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน เราทราบว่าพลังอำนาจทั้งสิ้นมาจากเบื้องบน หาใช่จากโลกนี้ไม่ ทั้งนี้ทำให้เราเข้าใจได้ชัดเจนว่า เพราะเหตุใดพระคริสต์เจ้าจึงมองเห็นภาพนิมิตที่สำคัญบนภูเขา และคำเทศนาที่เป็นอมตะ ก็ได้แสดงบนภูเขาเช่นกัน คุณผู้ฟังครับ จากเรื่องราวของนักปีนภูเขาน้ำแข็งท่านนี้ ได้นำเราให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ของการทรงสร้าง ที่ประกาศให้เห็นความมหัศจรรย์ของพระเจ้า และการทรงอยู่ของพระองค์แล้ว เขายังแสดงให้เราเห็นถึงการปกป้องของพระองค์ที่มีต่อผู้ที่พระองค์ทรงรักเสมอ อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ